โอ้ยทำเครื่องสูบน้ำ
สวัสดีนะครับ จากศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ สดๆจากหน้างาน นะครับ อำเภอเขมราฐปั๊ม 1,500 วัตต์นะครับ หรือว่า 2 แรงม้านะครับ เป็นท่อขนาด 2 นิ้ว รุ่นน้ำ 15,500 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ บ่อ 6 นิ้วลงปั๊ม 36 เมตรนะครับ คือบ่อแนวนี่พ่อใหญ่ เขาท่าอยู่เนาะ
เขาท่าอยู่
<laughs>
เห็นมาเห็นความรุ่น
รุ่นนี้แล้วใหญ่กว่าหมู่ ก็
รุ่นสามแผง
นะครับ ข้าวกำลังจะตายนะครับ อัดน้ำเข้ามา
ตกจะหมื่นบาทรวมหมด
ชุดนี่ ปั้มกับแผงที่จะพิมพ์ร่วมติดตั้งนี่เฉพาะโซลาร์เซลล์นี่อยู่59,000ครับ
มันตกมัน
แมน แมนประมาณว่าค่าจอแอร์ก็อยู่18,000ตัวนี้ ครับ
เจ็ดหนึ่ง
ตัวปั๊ม Handuro นะครับ นี่กล่อง Handuro 15.5 คิวนะครับ H 65 เมตร ไฟ 110 1,500 วัตต์ ขนาด 2 นิ้วนะครับ
ในชุดสายไฟเลยชุด โอ้ยถือไล่ไว้แล้วมันยังไงแล้วว่า
สายไฟพันกันเนี่ย
ไปเลย
<laughs> ท่อ 2 นิ้วนะครับ ดูน้ำเลย น้ำแน่นๆ
สร้างถังนี่คือสิข้าวเดียวเลยเนี่ย
ประปาหมู่บ้านได้เลยชุดนี่บอนี่ แดดอ่อนๆนะครับ ฟ้าปิดเลย พระอาทิตย์มองไม่เห็นวันอาทิตย์นะครับ
59,000 อยู่ปลามือบ้านนะว่า ผู้บ่ใจบ่กล้า ตัวบ่กล้าเหรอ
อาจารย์จับกล่องให้จะข้างไง วิดีโอ
ข้างไหน
เดี๋ยวพามาดูแผงนะครับ แผงเป็นโมโนนะครับ 400 วัตต์ half cell นะครับ half cell คือแบ่งครึ่งแผงนะครับ half cell จำนวนทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 แผง นะครับ test ในสภาวะแดดอ่อนๆนะครับตอนนี้ เป็นแผงเทคโนโลยีใหม่ก็คือ PERC Cell นะครับ PERC Cell เขาจะมี เพิ่มชั้นด้านหลังแผงนะครับ ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ เพื่อ เก็บพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ให้ผลิตไฟได้มากขึ้นเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ที่มาแก้จุดด้อยของ mono แต่ก่อน mono ก็คือจะมีปัญหาว่า ถ้าแดด แรงนะครับ ไฟของแผง mono นี่จะ drop ลงนะครับ จะสู้ poly ไม่ได้ ณ ปัจจุบันเมื่อมีเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับ ก็คือเป็น PERC cell เข้ามา ก็ อากาศยิ่งร้อนนะครับ ไฟก็ยังยิ่งผลิตได้ดีนะครับ ก็ยัง ประสิทธิภาพสูงกว่า poly นะครับ mono นะครับ เข้ามาดูเนื้อเซลล์นะครับ เนื้อเซลล์เขาจะเข้มๆนะครับ สีออกเข้มๆหน่อย นะครับ เดี๋ยวหันไปดูน้ำอีกนะครับ ดูน้ำต่อเนื่องเลยนะครับ กำลังทดสอบ นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องนะครับ เครื่องยังไม่ได้ติดนะครับ ตอนนี้ยังวางอยู่ข้างล่างนะครับ กำลังวางอยู่ข้างล่างนะครับ ทดสอบระบบนะครับ กลัวฝนตกก่อน รอบเครื่องก็เดินอยู่ที่ 2,700 นะครับ ตอนนี้ แอมป์อยู่ที่ 90 แอมป์นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับ ก็คือแดดค่อนข้างจะอ่อนนะครับ โวลต์อยู่ที่ 105 นะครับ ก็เป็น control Handuro นะครับ เบรกเกอร์เป็นซันทีนะครับ มีกันฟ้าให้นะครับ เดี๋ยวลงติดตั้งให้ครบชุด ก็มีระบบตัดน้ำแห้งนะครับ ปั๊มรุ่นนี้แผงก็จะเป็น Seraphim นะครับ เดี๋ยวให้ดู nameplate ชัดๆSeraphim 400 วัตต์ ดูยังไงว่าเป็นแผง half cut cell นะครับ รุ่นใหม่ก็คือ ตัว junction box ของเขาจะอยู่กลางแผงนะครับ ตรงสีดำนั่นคือ half cut cell แต่ถ้าเป็นแผงรุ่นเก่าที่เป็น full cell junction box เขาจะอยู่ด้านใดด้านหนึ่งของแผงนะครับ อันนี้วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ หรือว่าดูที่หน้าแผง half cut cell เขาก็จะมี busbar แบ่งครึ่งแผงนะครับ เป็น busbar อันนี้วิธีสังเกตนะครับง่ายๆมาดูที่น้ำอีกนิดนึง ก็ เป็นสัปดาห์ที่ ท้าทายของทีมงานนะครับ ตลอดสัปดาห์เพราะว่าฝนทุกวันนะครับ ก็มาเห็นบ่อนี้น้ำดีก็ชื่นใจนะครับ ในสภาวะที่แทบจะไม่มีแสงแดดนะครับ ก็ เป็นท่อ2 นิ้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ท่อ2 นิ้ว ท่อ2 นิ้ว ครับ เป็นของ SCG นะครับ ข้อต่อท่อเป็นของ ตาเสือนะครับ แบบหนา 8.5 ครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
มันสิท่อ อยู่บอกพ่อเนี่ยสูง ที่ถ้าตาโจกกูบอกมันเอาจากหลัง แต่เรื่อยแต่ของว่านี่มันโจกไปเรื่อยๆมัน
นี่คือตั้งข้ามไปพุ่นก็ได้
ข้ามหมอจะบ่ให้บ่
ครับ
เออท่อใส่ละข้ามหมอเป็นไง
ได้ครับเดี๋ยวข้ามให้
นะข้ามให้แน่
โอเค
มันสิให้กว่าว่ะแค่นี้เวลาเขาโจกไปเลยมันเลื่อนไปจะบ่มาตั้งแต่ค่ะ
แล้วคุณรู้เหมือนกัน
จ้า
ครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ 0850150915 ศาสตราอุบลโซล่าเซลล์นะครับ ขอบคุณครับ
น้ำบ้านไปให้ในเด้อเรือพี่อยากได้
ครับ
เดี๋ยวโทรหา จ้าเขาจะหาง่ายไม่ง่ายเนี่ยน่ะ
นี่เบอร์เลย
แม่จ้ะเดี๋ยวว่ามัน
ตัวนั้นต้ม